สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปส่องคนรักเก่าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป คลิปนี้ส่องคนรักเก่านั่นหมายถึงท่านที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว นึกถึงหน้าเขาคนนี้ไว้นะคะ คนที่คุณนึกถึงมาดูว่าตัวตนของเขาณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาทำอะไรอยู่ ท่านใดที่มีรักดีๆอยู่แล้วเลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูว่าตอนนี้คนรักเก่าของคุณคนที่คุณนึกถึง ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูพลังงานนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Devil The High Priestess Seven of Swords Justice และก็ Five of Swords นะคะ คนรักเก่าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดูสถานการณ์ ตอนนี้คนรักเก่าของคุณท่าจะไม่ค่อยดี สถานการณ์เขาตอนนี้ ไม่ว่าเหตุผลอะไร เหตุการณ์อะไรที่คุณจบความสัมพันธ์กับเขาไป สิ่งที่เขาเจอตอนนี้ สังคมที่เขาอยู่ เขาไม่มีความสุขเลย มันเหมือนอยู่ในสังคมที่หลอกลวงมีการโกหก คนที่เขาคบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือเป็นคนรักก็ได้ ไม่ว่าเขาจบกับคุณไปเพราะมีมือที่สาม เขาไปเลือกคนของเขา หรือว่าตอนนี้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครของเขาไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาเจอ สังคมหลอกลวง การโกหกหลอกลวง เพื่อนฝูง คบเขาเพราะผลประโยชน์ หวังเงินทอง หรือว่าเขาเป็นคนที่ ใจดีเกินไป คนที่เข้ามาหาเขาอะ ไม่มีใครที่จริงใจกับเขาเลย ถ้าเป็นคนรักหรือคนรักที่เขา คบอยู่ณตอนนี้แน่นอนเลย หวังผลประโยชน์ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแล take care ดี ช่วยเหลือ มันทำให้เขาอะ หาความสุขไม่ได้เมื่อเขา ได้รับรู้ เรื่องราวบางอย่าง แน่นอนเลยว่าคนของเขาน่าจะมีการปิดบังซ่อนเร้น บางทีคนที่เขาคบอยู่อาจจะบอกว่า เขายังโสด แต่ในเมื่อความจริงปรากฏ เขาอาจจะจับได้ว่าเขาโดนหลอก เขาไม่ได้เป็น ที่หนึ่ง เขาตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็น ตัวสำรอง หรือเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้ คนของเขาไม่สามารถ ให้สถานะที่ชัดเจนต่อเขา มันเหมือน ชีวิตเขาตอนนี้ อยากเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับตัวเอง บางทีเขาทุ่มเทให้คนคนนี้ เสียเงินเสียทอง ให้กับคนคนนี้มาเยอะ แต่สิ่งที่เขาได้รับคือการโกหกหลอกลวง ความเป็นธรรมอยู่ไหนบางทีเขากำลังเรียกร้องความเป็นธรรม ให้กับตัวเองอยู่ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นกับเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือกับคนของเขาเอง ความไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ชีวิตเขาตอนนี้กำลังวุ่นวาย กำลังหาความสุขไม่ได้ หรือถ้า พูดในเรื่องของความยุติธรรม ถ้าเขาเคยทำผิดต่อใคร ไม่ว่าจะเป็นคุณ ผลกรรมนั้น มันกำลังสนองเขา เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้เขาเองกลับเป็นฝ่ายที่เสียใจ หาความสุขในตัวเองไม่ได้เช่นกัน สิ่งที่เขาเจอตอนนี้มันเจ็บปวดนะ มันเหมือนเขาทุ่มเทให้ แต่สิ่งที่เขาได้รับ มันกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิด นี่คือพลังงานของคนรักเก่าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง สถานการณ์ที่เขาเจอตอนนี้ มีบ้างไหมที่เขานึกถึงคุณและเขานึกถึงคุณอย่างไรมาดูพลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใบแรก Ace of Swords Four of Pentacles Three of Swords Ten of Wands และก็ Hierophant นะคะ พลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ แน่นอนเลย คุณกับเขา ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ ทำให้คุณเสียใจ คนคนนี้คนรักเก่าของคุณเมื่อก่อน เขาอาจจะแอบคบแอบแอบติดต่อ ใครอีกคนหนึ่ง แอบแชทแอบคุย มีการปิดบังซ่อนเร้นคุณ บางทีณตอนนี้ มันเหมือนเขา ละอายใจ รู้สึกละอายใจ กับสิ่งที่เคยทำกับคุณ ปัญหาของคุณกับเขาที่จบกันไปแน่นอนเลยมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ แน่นอนเลยว่าไม่คุณกับเขาเนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เลือกมือที่สาม แอบคบใครคนใดคนหนึ่งไว้ มันทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันต้องจบความสัมพันธ์นี้ มันไปต่อไม่ได้ เขาเองน่ะ มันมีช่วงเวลาหนึ่งนะ ที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายคุณน่ะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ บางทีคุณกับเขาอาจจะอยู่ด้วยกันคบกันมานาน มันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ มันทำให้เขาหลงผิด เลือกคนอื่น แต่สิ่งสุดท้ายที่เขา นึกถึงคุณ มันเป็นเหมือน สิ่งที่เขาไปเจอ มันเป็นความเจ็บปวด พอสิ่งที่เขาไปเจอมันเป็นความเจ็บปวด มันทำให้เขานึกถึงคุณว่า เขาเคยทำกับคุณแบบนี้ คุณเคยเสียใจแบบนี้ ตอนนี้ เขากำลังเจ็บปวดเสียใจเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณ ความสัมพันธ์ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณมันเหมือน มันเป็นอะไรที่หนักหน่วง มันคงจะไปต่อไม่ไหวแล้ว เพราะเขาละอายใจ การกลับมาครั้งนี้ เขาคงไม่กล้าหรอก คนคนนี้ เหมือนหาความรวบรวมความกล้าไม่ได้แม้จะติดต่อมาหาคุณ เพราะมันมีแต่เรื่องราวแย่ๆที่เขาทำกับคุณ จนเขาแบก ไม่กล้าที่จะแบกหน้ามาหาคุณ เขากำลังคิด ปล่อยให้โชคชะตา ถ้าคุณกับเขายังมีบุญวาสนาต่อกัน คุณกับเขาอาจจะได้มารักกันกลับมาคบกันอีก มันเหมือนเขาปล่อยแล้วนะ ปล่อยวาง ในใจของเขา จะติดต่อกลับมาก็ไม่กล้า คนคนนี้เหมือน หาความกล้าไม่ได้ รวบรวมความกล้าไม่ได้ บางทีเขาอาจจะพึ่งพาไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ หรืออาจจะไปขอคำปรึกษาญาติผู้ใหญ่ที่เขานับถือก็ได้ ว่าจะเอาอย่างไรต่อในชีวิต แต่เชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทำได้ณตอนนี้ คือการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีเขาอาจจะขอพรให้คุณกับเขาอะ ได้มีได้มีโอกาส กลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขายังหวังอยู่นะ หวังให้โชคชะตาหวังให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คุณกับเขา กลับมารักกันอยู่แต่ว่าถามว่าคนคนนี้จะกล้าติดต่อมาไหมตอนนี้คิดว่ายังไม่กล้าที่จะติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขาละอายใจซะเหลือเกิน ในการติดต่อกลับมาหาคุณ มีทางเดียวที่เขาทำได้คือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วย อย่างน้อย ก็ให้จิตใจของ ให้จิตใจเขาอะ มันดีขึ้นบ้าง รู้สึกผิดต่อคุณน้อยลงบ้าง นี่คือสิ่งเดียวที่เขาทำได้ นี่คือพลังงานความรักของชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนรักเก่าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆพลังงานดีๆกลับไป ขอให้ทุกคนทุกท่านพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ